จะได้ก็เห็นพวกเจ้าแล้วนี่ <laughs> เห็นเจ้าตำข้าวเบอร์แล้วจะไหน
บัวละพานี่เนาะ เสร็จแท้บ่าวจัน มันหลงบ้านป่าแล้วบ่าวจันไปใส่บ่ได้ละ สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจันบ้านนาเนาะมื้อนี้บ่าวจันมีโอกาสได้เดินทางเอ่อมาทาง เอ่อเขตชนบทลาวก็คือบ้านโคกเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่าวจันจะพาทุกคนไปเที่ยวชมบรรยากาศเอ่อวิถีชีวิตหรือว่าเฮือนซานบ้านซ่องของ อ่าชาวบ้านในเขตชนบทนี้เป็นแนวใดเนาะทุกคนอ่ะไปติดตามรับชมนำกันเลย หมู่บ้านในเขตอ่าชนบทลาวก็จะมีนี่ทุกคนเห็นบ่นี่จะมี อ่า บ่อนสูบน้ำนั่น ไว้รับใช้นี่ก็เป็นมีโครงการขึ้นมาเฮ็ดนั่นนี่ โอ้หนักแท้นี่ เขาสูบแบบใดนี่ โอ้ เด้นี่น้ำจะไหลออกมาเนาะ อ้า อู้หนักบ่จันสูบบ่เป็นเนาะนี่ เราเข้าเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงกันเลยดิผู้ ผู้คนลั่งไหลออกกันปันเฮ็ดไป เฮ็ดให้เฮ็ดนาเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เฮือนเขาเจ้านี่ก็ยังเป็นเฮือนไม้นี่ไม้ทั้งหลังเลยท่านผู้ชมแต่ว่า อ่าปิดประตูอยู่เนาะก็น่าจะออกไปให้ไปสวนหมดแหละยามอ่ามื้อเที่ยงกลางเว้นนี่บ่ได้เห็นเขาหรอก ชาวบ้านนะเขาจะออกไปให้ไปสวนเนาะ อ่าระหว่างทางบ่าวจันมาก็เห็น เอ่อหลาย หลายคนหลายสวนเนาะตามระหว่างทางเขาเฮ็ดสวนสวนมันต้นพวก เป็นลำมันต้นนะนี่นะนี่ นี่ เอาไว้ไปปลูกต่อเนาะท่านผู้ชมเนาะ เขาเจ้าก็เฮ็ดสวนมันนี่แหละเป็นอาชีพเสริมอาชีพ หลักเนาะที่ว่าสร้างรายได้ให้กับเขาเจ้า นี่แหละบ้านที่ว่า เขตชนบทที่ว่าเป็นบ้านที่ว่า สวรรค์บนดินก็ว่าได้เนาะมีหยังก็ เฮ็ดมีหยังก็สร้างก็สาขอแค่ว่าดุมั่นขยันเพียรท่านผู้ชม อ่าถั่วฟืนเนี่ยเนาะเขา ตัดไว้นี่ เกียบแล้ว เฮ็ดให้ทางให้แล้วก็มีฟืนไม้ที่ว่าจูดไม้บ่หมดนี่เขาเจ้าก็จะ เก็บมาเฮ็ดฟืนไว้ใช้สอยใน เฮือนเนาะช่วงหน้าฝนนี่ก้าวเข้าสู่หน้าฝนแล้วก็ เก็บฟืนไว้ใช้ซอย หลายเลยเฮือนหลังนี้เนาะ รับชมบรรยากาศไปนำกัน อืม ถือว่าเงียบสงบอยู่เนาะบ่าวจันก็พยายาม อ่าแนมหาผู้คนอยู่ก็บ่ค่อยเห็น เขาเจ้าจะออกไปให้ไปสวน โอ้เสียงตกไม้ตกเฮือนอยู่ใกล้ๆพุ่นเนาะ นี่ เวลาบ่อยู่เฮือนเขาเจ้าจะ อ่าดึงคันไดออกอย่างซี้เนาะนี่ กันกันมากัน ใกล้กันยังขึ้นไปในเฮือนในซานนั่นแหละเนาะนี่ เฮือนเก่าทรงไม้ ใต้ตารางก็จะมีไม้กาเกียมเนาะเพื่อจะ อ่าสร้างสาพัฒนาเฮือน อ่าต่อไปเนาะนี่ก็จะมีใบใบตองกุงแล้วก็สันเทิงเป็นสังกะสี ใต้ทุนตารางมีฟืนมีโล โอ้มาทางนี้ก็มีสวนผัก อ่าไว้กินเนาะ เอออันนี้มันใบพลู นี่เป็นใบพลูไว้เคี้ยวหมากนะท่านผู้ชมเนาะ หัวข่าหัวสิไข่ปลูกไว้กินไว้ใช้เองเลยบ่ได้เสียเงินเสียคำไปซื้อ โอ้เราเข้า เราเข้านี่ถือว่าเฮ็ดอ่าแบบดีเนาะแน่นหนาถาวร ไม้มีแต่ไม้ดีๆทั้งนั้นนะท่านผู้ชมไหม โอ้ เหมือนซาลานแป้นเขาเจ้า นี่ส่วนข้างๆนี่ อ่าครบเลยมีทั้งหอมมีทั้งหมากเพชร โอ้โห นั่นมันเป็นต้นต้นยาสูบ ที่เขาเอาไป เมื่อมันแก่ได้ที่แล้วก็เก็บเก็บไปแล้วก็ไปซอยเนาะท่านผู้ชมซอยเป็นเส้นน้อยๆแหลบๆแล้วก็ไปตากแดด ตากแดดให้มันแห้ง ให้มันแห้งแล้วก็เอามาห้ำ ใส่เจียห้ำหรือว่าใบไม้ห้ำ แล้วก็สูบ ส่วนหลาย ชาวบ้านในเขตชนบทเขาเจ้าจะ สูบยาเคี่ยวหมาก เป็นกิจกรรม ของเขาเจ้าเนาะ นี่บ่าวจันสะดุดตา อันนี้เป็นวัตถุ น่าจะเป็นวัตถุระเบิดในสมัยสงครามนะท่านผู้ชมเนาะ เจ้าก็เอานำมาใช้สอยเกิดประโยชน์เนาะหลังจากสงครามผ่านพ้นไปแล้วก็ เฮ็ดปลูกผัก เออสบายดี <laughs> โอ้พาเด็กกี่ข้าว กี่ข้าวง่าย
เอาง่าย
กี่ข้าวข้าวง่ายสวยแท้ มาแต่ให้บ่
มาแต่ปลูกมัน
เออมาแต่ปลูกมันนะ
มาทั้งเลยเหรอ
มาแต่ในเมืองผู้
มากระมู่
มากับหมู่หลายคนอยู่ เนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายคลิปถ่ายรูปนี่ล่ะ เออ เออบ่าวตุ๊กมากับบ่าวตุ๊ก ทีมงานบ่าวตุ๊ก บ่บ่ หม้อนะต้มยังหม้อนะ
ต้มน้ำ
ต้มน้ำต้มน้ำกินนี่บ่
เออ
เออ เป็นเครื่องกรองน้ำของ ชาวบ้านท่านผู้ชมเป็นเครื่องตองตองน้ำแบบแฮนด์เมดหรือว่าตองกับบ่แม่นเนาะแต่ว่าเป็นการ อ่าต้มน้ำ
บ้านเราแล้ว
ฆ่าเชื้อ
ไทยนะ
โอ้นี่ท่านผู้ชมเพิ่น เอ่อล่อบล็อกล่อเสาเอาเลยนี่เฮ็ดเสาเอาเองเลยนี่เนาะ เสาเถียงเสาไร่เสาหน้าเพิ่นแหละเนาะไปเฮ็ดอยู่ไร่อยู่หน้าหรืออยู่เฮือนก็ตามเนาะเพิ่น อ่าประยุกต์ใช้สร้างขึ้นเองเลยนี่ กรอบจะเฮ็ดด้วยไม้เนาะนี่ เออ ก็งามอยู่ได้นี่ท่านผู้ชมเว้ยนี่ ถืองามอยู่ปะไว้ให้มันแข็งมันนะเนาะก็นำไปใช้ได้แล้วเนี่ย ก็ประหยัดงบประหยัดต้นทุนไปได้หลายเติบ นี่เป็นเอ่อเครื่องสีข้าวท่านผู้ชมเว้ยเพราะว่าหมู่บ้านนี่ก็ถือว่ายังเอ่อไฟฟ้าเข้าฮอดเข้าถึงแล้วก็ อิงตามเนาะมีรายรับเข้ามาแล้วก็จะ นำความเจริญเข้ามา สีข้าวซอยเนาะเพื่อแบ่งเบาภาระหรือว่าแบ่งเบาแห้งที่จะ ประหยัดเวลาในการไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนะเนาะ อันนี้แม่นเครือ เครือไม้เนาะที่เขาเอามาอ่าจีกออกแล้วก็ตากแห้ง ตากแห้งก็เวลาจะไปใช้งานก็แช่น้ำเนาะแช่น้ำสัก สิบนาทีหรือว่าแช่ทั้งคืนก็ได้เนาะแล้วก็จะเอาไปอ่ามัดหัว ไปมัดหัวถือว่าโอ้แน่นนะกุ้มเป็นปีพวกนั้นเนี่ยนะปีปีป้ายคุณท่านผู้ชมเลย สบายดี อาการที่ไหน
น้ำเบอเบอมงคิด
กินข้าวบ่าย
เฮ็ดกิน
เฮ็ดกินโอ้เฮ็ดหยังกิน
เออเฮ็ดละ
แกงเฮ็ด
เออ
โอ้เฮ็ดออกเฮ็ดบดบ่
เฮ็ดไปสั่งมันยักชื่อ
อ้าว <laughs> หมูซื้อเฮ็ดเลยเออ
เขาเอิ้นมาเฮ็ดเฮ็ดปอกเฮ็ดไปสั่ง
เออเออเออโอ้เพิ่นกินข้าวเนาะ เออนี่ท่านผู้ชม
บ้าหอมนั่นน่ะ
โดย
เห็นนั่นเฮ็ดบกเลยชื่ออยู่
อ่าหม้อนี่บักใหญ่นี่ไว้
ไปตำรวจตำรวจ
ต้มน้ำต้มหน่อไม้เลยเนาะนี่
เห็น เอฟ ซี เอฟ ซี ที่บ้านนี่เคยเบิ่ง
ใต้ตารางเฮือนก็มีเครื่องมีของเนาะที่เขาเอาไว้นะโอ้ยเป็ด
บ่ กินเพื่อฮะ
ไปครับหมดปุ๊บละ
เออแม่แหละ
เป็ดนี่ฟักไข่นี่ท่านผู้ชมไป
โคลาอยู่ตะกี้
เออแม่ เรายากแล้ว
เออเราจะ
เอาเจ้าเจ้าเราก็เบอร์
กินส้มมะม่วง
เอาไหมพี่สมนะ
เอาเลยตามสบาย
เอาเลยเอาเลยขอบใจ
เห็นเบิ้งนะ
น้ำลายไหล
อ่ะปลาสีหอมนี่เนี่ยว่ะ
ช่วยช่วยเฮ็ดใน
อืม จะได้เห็นพระเจ้าแล้วนี่
โทรศัพท์
<laughs> เห็นเจ้าต่ำเข้าเบอร์แล้วจะไหน
เออ
โอ้ยเสียงต่ำเป็นตาแซ่ไปเลย
นาง ช่วยอ้อในโทรศัพท์ตัว
อันนี้จะเป็นการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบพื้นบ้าน
เออ
คือเมนูแกงเฮ็ดเพิ่นว่า ต่ำเข้าเบอร์ชื่อได้
ขออนุญาต
เฮ็ดกินแบบง่ายๆ
อ่านี่เนี่ยอ้อยไฟเพิ่นเกือบเข้าเกือบบริไซเนาะ
มาแต่คุณ มาเอาน้ำมันน้ำเขา
ตัดเอาไว้อ้อยไฟ
เออก็มาเอาน้ำมันคนแต่บ้านคนแต่เมืองมาได้เหรอ
เออเจ้าก็มาแต่เมืองเพิ่น
เออ
อืม
มาเอาน้ำมันน้ำพี่น้องนะพี่น้องทั้งเมียอยู่นี่
เออ
เอาเมียอยู่บ้านนี่ มานู่นแล้วละเว้ย
เรียบร้อย
อันนี้ในเฮือนครัวมันจะมีนี่ กระด้ง กระเข่งกระด้งเนาะ
อายของแกงเห็ด
ไป
กระตากระโม
ไปทางไหนคนอาจารย์จุกคนนี้
ตากระหยังมีน้ำเต้าอีกเนาะ
อยู่บ้านนี่แหละเพิ่นเลาะไปทางเหนือ
ย่างข่าไว้เนาะกัน
เราไปทางเหนือบ่เอามาคนเดียวอีบ่
แม่แหละมาน้ำเดียวนี่แหละ
มดแมลงกันเหมาะกัน
อาจารย์เพชรชื่อเพิ่นน่ะ
โดะกันเดือนะทุกคนเนาะ
แม่แหละเพชรสมัย
เออเพชรมา
ย่างข่าไว้ยังถือว่าใช้งานได้ดีกุ้มดน
ที่เป็นสอนอยู่ห้วยแฮดส่วนอยู่อัน
น้องม้าก็สอนได้
ห้วยทาหน้าเลิงเออน้องม้า
คล่องเนาะ
ป่านมาลงครับ อดไม่ได้
<laughs>
ชื่อเพื่อได้นี่นะ น้ำป่าบ่
มันป่า คือประเดะได้บ่นั่นเลย
เฮ็ดจวดจวด แซ่บบ่
อืม อดไม่ได้นะกินน้ำน้องกันลงไปก่อน จะเป็นนั้น เครื่องปรุงที่ สบายสบายแบบน้ำน้ำอันนั้น
อ๋อ
เห็นในเห็นในเพจไปเยอะชาวแดงชาวไปสั่งอยู่
น้ำปลา
บ่จันน้ำลายแตกเลยนะนี่นะ มาสักคำก่อนนะ
แซ่บแซ่บ
มาครับเอากินนะคำหนึ่ง ไอซีหอมกินอ่างเนี่ย บ่ได้เลย
พันนะพันให้เล่านะเลย
ได้แล้วได้แล้วซิมมึงนี่ แต่แซ่บเฮ้ยอ้ายกินแต่แซ่บนะ
เดือนก้อนนั้นไปบ้านจะนู่น
อืม อืม
เออเห็นนะ
ไปบ้านชาวแดงสาวเตี้ย
อืม โอ้คักไว้แจ้วเลย สุดยอด ป้าตา กินมะม่วงคำหนึ่งนะท่านผู้ชม แจ่วถือว่าแซ่บแต่ว่าเผ็ดแต่ว่าแซ่บนะทุกคนเนาะ เอาในบ่จันย่างออกมาแล้วนี่ เบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ อู้หมู่บ้านเนาะอยู่ท่ามกลางหุบเขาหลังเขา เมฆหมอกเนาะช่วงนี้อ่ากำลังครึ้มฝนฝนตกเมื่อวานนี้ฝนตกเนาะแต่มื้อนี้ ก็ฟ้าเปิดฟ้าแจ้งให้ อ่าทีมงานเราได้ ออกมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ นี่ก็เป็นคลิปอ่าบ้านโคก เนาะเมืองบัวละพาที่ บ่าวจันได้มาแล้วก็แวะเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะวิถีชีวิตอ่าการเป็นอยู่ของเขาเจ้าเนาะก็ ช่วงกลางเว้นช่วงเช้าๆช่วงนี้บ่เห็นท่านผู้ชมเลย เขาเจ้าจะออกไร่ออกสวนหมด สังเกตเบิ่งตามทางมาเขาเจ้าจะตามเทียงไร่เทียงนาเขาเจ้าจะมีทุกคนเลยกำลังนั่งกินข้าวเลยเนาะบ่าวจันมาเนาะ แต่ว่า อยู่ภายในบ้านนี่จะบ่ค่อยมี ช่วงแลงๆเพราะนั้นเนาะเขาเจ้าจึงเข้ามา โอ้ยทาง
เข้าไปทางหน้า
วิธีลาวบ่าวตุกเพิ่นเนาะสัมภาษณ์ผู้สาว
เข้าไปทางหน้าพุ่งเห็นไหมเนาะอันนี้สาวคู่ได้นี่นะ
แม่นบ่
เออสาวคู่
อ้าผู้งามแท้วะ
สบายดี
สาวคู่บาลีโอ้สาวผู้ไทยงามทุกคน อ่าสาวผู้ไทยเมือง บัวละพาแขวงคำม่วนท่านผู้ชมเนาะนี่แหละเขาเอิ้นว่าไม้งามบ้านป่าเนาะมาเห็นสาวงามบ้านป่านี่ต้องเบิ่งเอาล่ะ ก็เบิ่งใกล้ๆเด้อนี่ผู้จบผู้งามๆนะอืมจ้ะ
เบิ่งนำ
สาวงามเพิ่นกำลังสิไปบัว
เบิ่งนำ
เซ็ตแท้
ละพานี่เนาะ
เซ็ตแท้บ่าวจัน
<laughs>
ยันหลงบ้านป่าแล้วบ่าวจันไปใส่บ่ได้แล้ว
โอ้ยอย่าว่าในนั้นนะ <laughs> อ่ะเข้าใจเด้อ
เข้าใจเด้อ
โดย
เข้าใจหลายๆ
โดยโชคดี
โดย
นี่ก็เป็นคลิประหว่างการเดินทางของบ่าวจันเนาะได้มาอ่า เยี่ยมชมบ้านโคกเนาะเมืองบัวละพา เดี๋ยวบ่าวจันก็จะมีแผนต่อไปเรื่อยๆเนาะคลิปก็ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปว่าบ่าวจันจะไปใส่และก็เป็นคลิปแนวใด อ่าก่อนจากกันไปก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวจันเนาะช่องน้อยๆแต่ขอเติบโตในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ทุกคนเนาะขอขอบใจที่ติดตามรับชมเด้อ